ประวัติศาสตร์จริงๆนะปีนี้น่าภูมิใจ จริงจริงๆแล้วผมมาคงใจถึงใจก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันอยู่แล้ว
เรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ที่เคารพครับ ตามที่ท่านกรุณามอบหมายให้กับผมไปรับ นักกีฬาที่ได้ทำรางวัลที่ใหญ่รางวัลหนึ่ง คือกีฬา แบดมินตันนะครับรับรางวัล เหรียญเหรียญเงินนะครับในครั้งนี้แต่ว่าจะเป็นนักกีฬาเหรียญทองในอีกสี่ปีโอกาสข้างหน้านี้นะครับ ทางคณะของเรา รู้สึก ต้องมาขอกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านกรุณาให้การสนับสนุน นะครับให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดูแล และฝึกซ้อมเป็นอย่างดี นำมาซึ่งการได้รับรางวัลซึ่งเป็นของขวัญสำหรับ คนไทยทั้งประเทศในวันนี้นะครับก็ได้ถือโอกาสนี้ นะครับเพื่อมาแสดงความขอบคุณนะครับ ถ้าหากท่านจะกรุณาให้โอวาทเป็นแนวทาง ดำเนินการต่อไปด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับก็กราบขอบคุณท่านนายก
ครับสื่อมวลชนสวัสดีครับทั้งนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกซ้อมทุกท่านนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับอย่างน้อยก็ที่ดูอยู่ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็ไม่หวั่นท้อใช้คำนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ ตัว ตัวเองก็ไม่ได้คาดว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับแต่ก็หวังว่าจะไม่พอในจุดนี้ นะครับคงเป็นกำลังสำคัญต่อไปให้กับทีมแบดของประเทศไทยนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะปีนี้น่าภูมิใจ จริงจริงๆแล้วผมมาคงใจถึงใจก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยกันอยู่แล้ว นะครับก็ทราบข่าวถึงตำรวจด้วยใช่ไหมครับนะครับก็ถ้าเกิด ตอนนี้ยังจบปริญญาตรียัง จบต้นปีหน้าใช่ไหมครับแล้วจบปีหน้าครับผมจะมีนโยบายอยู่ที่จะบรรจุ ให้เป็นนายตำรวจสักสัญญาบัตรได้ นะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับก็หวังว่า ในอนาคตก็คงมี แรงบันดาลใจให้กับน้องๆว่าเพื่อนร่วมทีมของท่านที่จะถึงจุดนั้นได้ นะครับ ขอบคุณครับ
ยืนชิดๆนายกหน่อยครับอ่าน้องเมย์เถิบเข้าไปอีกครับน้องเมย์เถิบเข้าไปอีกครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับหนึ่งสองสามนะครับ อีกภาพนะครับ
ถ้าเกิดอีกทีเวลาที่ได้ผู้กลับมาจะเสริมนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ